บรรยากาศการเมืองที่พม่าดูเหมือนว่าจะมีความผ่อนคลายในระดับหนึ่งครับ อองซานซูยีเองบอกว่าได้พบกับนายกรัฐมนตรีเต็งเส่ง คุยกันแล้วเธอบอกว่า ดูเหมือนว่าบรรยากาศจะดีขึ้น แต่ประเด็นก็คือว่า ถ้าหากรัฐบาลไม่ปล่อยนักโทษการเมืองซึ่งขณะนี้มีถึง 2,000 กว่าคน ก็ถือว่ายังไม่มีความคืบหน้าเรื่องที่จะสร้างบรรยากาศประชาธิปไตยแต่ประการใด ตัวแทนพิเศษสหรัฐว่าด้วยเรื่องพม่าชื่อเดเร็ก มิทเชล มาพม่าสัปดาห์ที่ผ่านมา ออกมาบอกว่าก็มีสัญญาณที่เป็นไปทางบวกเหมือนกัน จากรัฐบาล พม่าซึ่งแต่ก่อนนี้เป็นทหารผ่านการเลือกตั้ง ทหารก็ถอดเครื่องแบบนุ่งสรง ซึ่ง มองจากสายตาของตัวแทนของรัฐบาลสหรัฐเนี่ย ก็บอกว่าน่าจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น แต่ณจุดนี้ การแซงชั่น คือการคว่ำบาตรทางด้านเศรษฐกิจต่อพม่านั้นยังจะมีอยู่จนกว่า รัฐบาลพม่าปัจจุบันเนี่ยจะสามารถแสดงชัดเจนว่ามาตรการของการผ่อนคลายนำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้นจะเกิดขึ้นอย่างเป็นกิจลักษณะ ขณะเดียวกันก็มีนักธุรกิจนักลงทุนที่ต้องการเข้ามาทำหากินในพม่าของอเมริกาและยุโรปเนี่ยก็กดดันรัฐบาลสหรัฐครับว่าควรที่จะยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรนี้แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ผลอะไรในการกดดันผู้นำทหารพม่าแต่ประการใดแม้กระทั่งตอนที่อองซานซูยีเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มทบทวนจุดยืนของเธอเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เธอเห็นด้วยกับการแซงชั่นตอนหลังนี้เธอก็ยอมรับว่าน่าจะพิจารณาถึงผลที่แท้จริงออกมา แต่ถ้าเทียบจุดยืนแนวทางความคิดของอองซานซูยีต่อรัฐบาลพม่าเมื่อสัก2 ปีก่อนกับปัจจุบันเนี่ยเธอมองว่ามันดีขึ้นนะครับแต่จะดีขึ้นแค่ไหนอย่างไรรัฐบาลทหารพม่ายอมไหมที่จะปล่อยนักโทษการเมืองยอมไหมที่จะให้พรรคฝ่ายค้านของเธอมีบทบาทจริงจังทั้งหมดนี้แหละครับจะเป็นจุดทดสอบ ว่าพอก้าวมา ยอมที่จะเลิกความเป็นเผด็จการทหารมีการเลือกตั้งมีการตั้งพรรคการเมืองแล้วเนี่ยก้าวต่อไปเนี่ยที่รัฐบาลทหารพม่าต้องพิสูจน์เนี่ยก็คือว่า1พร้อมจะเจรจากับชนกลุ่มน้อย เพื่อที่จะให้มาปรองดองร่วมกันบริหารประเทศชาติ2ก็คือว่าปล่อยนักโทษการเมืองเสีย3ก็คือว่าให้อองซานซูยีมีบทบาทในกระบวนการการเมืองและก็แน่นอนจากนี้ไปก็ต้องมีเสรีภาพให้ประชาชนมีการแสดงความคิดเห็นสื่อมวลชนก็ต้องมีเสรีภาพมากขึ้นเปิดโอกาสให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ได้ ซึ่ง ที่น่าสนใจคือว่าตัวแทนสหรัฐไปพม่าเนี่ยบอกว่า ขอให้ผู้นำพม่าเนี่ยพิสูจน์คนที่วิจารณ์พม่าว่าไม่ได้เรื่องไม่จริงใจยังไม่เผด็จการเนี่ยขอให้รัฐบาลทหารพม่าพิสูจน์ว่าคนเหล่านี้ผิด ก็แปลว่าทำในสิ่งที่ควรทำสักที เรื่องนี้ผมว่าโอกาสเริ่มจะเห็นแสงสว่างแต่โน่นนะครับอยู่ปลายถ้ำเล็กๆรีๆเท่านั้นเอง แต่หวังว่าผู้นำทหารพม่าจะรู้ครับว่าถ้าหากไอ้ปลายถ้ำที่เห็นไฟรีๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แสงไฟจริงมันกลับกลายเป็นหัวไฟของรถขบวนที่วิ่งมาชนคนทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะหมดท่าจริงๆหวังว่าจะไม่ใช่เช่นนั้นครับ